สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวมังกร โดยคุณนั้นชาวมังกรมีรูปแบบชีวิต มีเป้าหมายในชีวิตที่จะทำอะไรด้วยความท้าทายของตัวเองนะครับ คุณรู้ดีนะครับว่าคุณมีจุดแข็งเรื่องอะไรบ้าง จุดอ่อนเรื่องอะไรบ้าง คุณจะทำอย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถกำหนดใช้จุดแข็งให้ดีที่สุด และปิดจุดอ่อนไปจงได้นะครับ ในช่วงนี้คุณมักจะไม่ค่อยอยากเข้าสังคม ไม่ค่อยอยากเจอเพื่อนเจอฝูงเก็บตัวเป็นพิเศษ ไม่อยากที่จะเดินทางไกลนัก จะมีเพื่อนมาแวะเวียน แต่คุณก็ไม่อยากที่จะไปยุ่มย่าม หรือต่อรองต่อเถียง หรือปฏิสัมพันธ์สักเท่าไหร่อีกด้วยนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าคุณอยากใช้ชีวิตอยู่ในมุมแบบที่ตัวเองชอบและโปรดปรานนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจของชาวมังกร สิ่งที่คุณพึงต้องระวังไว้สักหน่อยก็คือ จุดด้อยของคุณก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะดื้อหรือมีทิฏฐิอย่างแรง แต่คุณมักจะมีข้อดีในแง่ที่ว่าหากคุณสนใจอะไรแล้วก็แล้วก็คุณจะทำมันอย่างเต็มที่แบบไม่มีท้อถอย มุมถัดไปมาพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรกันบ้าง ความรักในช่วงนี้ของคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยถือว่าไร้ปัญหาไม่มีสิ่งใดให้น่าห่วงแต่อย่างใด ความหวานชื่นในความรักนั้นดูมันน้อยลงไปนะครับ อาจจะเพราะว่าแต่งตัวมอมอซอซอไม่ได้เน้นสวยงามอะไร และเผลอๆแล้วนะฮะมีความเซ็กซี่ดูหรือดูดีหรือดูสวยงามน้อยมากด้วย และไม่ค่อยที่จะใส่ใจ take care คนรักเท่าที่ควรอีกด้วยนะครับ ลงรายละเอียดในการดูแลเอาใจใส่เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหยาบมากๆ คุณแค่ทำตามหน้าที่คุณสามีหรือคุณภรรยาที่ดีรับใช้เท่าที่จะทำได้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันใดหรือสิ่งใดเนี่ยที่มันยากๆก็ไม่ทำหรืออยากทำให้แต่ทำไม่ได้ซะงั้นก็ซื้อเอาซะดีกว่านะครับหรือไม่ทำดีกว่านะครับ เช่นอยากทำเมนูโปรดของคุณแฟนแต่ทำไม่เป็นที่จะลองพอทำจริงๆแล้วหรือเห็นขั้นตอนแล้วก็ไม่ไหว ซึ่งหากเผลอทำรสชาติที่มันน่าเกลียดนะครับ แบบสุนัขไม่รับประทานเนี่ยสู้ไม่ทำมันเลยจะดีกว่านั่นเอง แต่อย่างไรซะเรื่องของการทำงานบ้านก็ยังไร้ปัญหาไม่มีปัญหาสำหรับชาวมังกร ด้วยสมรรถภาพในการทำงานบ้านของชาวมังกรไม่มีเสื่อมอีกด้วย แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับ ที่ชาวมังกรปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ ไม่ต้องการความร้อนแรงแต่ต้องการความราบรื่นของชีวิตแห่งความรัก ไม่ต้องการเจอความรักแบบชอบประชดประชันแบบชักแม่น้ำทั้งห้ามาแบบนี้ เพื่อมาประชดคุณเนี่ยคุณก็ไม่โอเคนะครับเรียกได้ว่าคุณต้องการความสงบ ความสุขในชีวิตรักนั่นเอง และไม่อยากให้เพื่อนหรือญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยมาทำให้ความรักของพวกคุณมีปัญหานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าความรักของพวกคุณพวกคุณจัดการกันเองและอยู่อย่างสงบสุขในแบบที่พวกคุณต้องการนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินของชาวมังกร ชาวมังกรนั้นนะครับการเงินของคุณไม่ค่อยจะแน่ไม่ค่อยจะนอน ในหลายหลายครั้งนะครับคุณจะรู้สึกหงุดหงิดหรือ แอบเซ็งแอบผิดหวังอย่างเงียบๆนะครับ เกี่ยวกับความจู้จี้จุกจิกของคุณแฟนหรือบางครั้งรู้สึกว่าการใช้เงินของคุณแฟนของคุณนั้นมันทำให้คุณไม่ค่อยแฮปปี้นัก หลายต่อหลายครั้งนะครับต้องมาเบียดเบียนเงินของคุณ หากมีเหตุผลที่ดีก็ยอมรับได้ในความต้องการใช้เงินนะครับแต่หากไม่มีเหตุผลที่ดีพอนะครับก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าที่ต้องให้เงินไปนั่นเอง และสิ่งที่สร้างความหนักใจให้กับชาวมังกรก็คือเงินหมุนเวียนและสั้นๆนั้นนะครับคุณมักจะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายจิปาถะ ซึ่งเป็นรายจ่ายสำหรับครอบครัวรายจ่ายภายในบ้านหรือรายจ่ายสำหรับ การประสานงานกับกลุ่มผลประโยชน์กับกลุ่มตัวแทนกับกลุ่มนายหน้าต่างๆอีกด้วยนั่นเอง เพียงแต่ว่าคุณยังโชคดีที่ว่าคุณมักจะสะสมเงินก้อนหรือเงินทุนของคุณหนาพอนะครับมันจึงทำให้รายจ่ายต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นปัญหากับคุณสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณมีเงินเก็บเหลือเฟือเหลือพอที่จะหมุนเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง รวมถึงคุณรู้จักคุณค่าของเงินคุณรู้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยของคุณจะใช้ในเป้าหมายเรื่องอะไรเรื่องสำคัญขนาดไหนนะครับ คุณมีรายจ่ายในจำนวนที่ limit คุณรู้ว่า limit ขนาดนี้ใช้จ่ายเรื่องอะไร ต้องเก็บไว้เท่าไหร่ในสัดส่วนเท่าไหร่ประมาณนี้อีกด้วยและจะหามาได้เท่าไหร่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อไม่ให้รายจ่ายมากกว่ารายรับของคุณนั่นเองด้วยคุณมองว่าหากคุณเอาเงินเก่าออกมาเนี่ยหรือคุณควักนิ้วเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า คุณวางแผนทางการเงินผิดพลาดอย่างมหันต์นั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวมังกรคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการให้เงินทุนของคุณนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ถูกคดโกงหรือไม่มีใครทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องเงินนั่นเองเพียงแค่นี้คุณก็ได้ใช้เงินในรูปแบบฉบับตามที่ตัวเองปรารถนานั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานการงานของชาวมังกรนั้น ชาวมังกรมีความมุ่งมั่นอย่างที่สุดมีความทะเยอทะยาน ในสายงานของคุณอย่างเต็มที่มีความขยันขันแข็งอย่างมากๆถนัด ในงานที่เกี่ยวกับมวลชนคนหมู่มาก ความรับผิดชอบสูงๆเนี่ยคุณทำได้ดีคุณทำงานแบบสไตล์แบบตรงไปตรงมาโผงผางจริงจังนะครับ มีความเพียร ความอดทน ความอึดสูงมากๆ และไม่ค่อยที่จะยอมใครง่ายๆนะครับ หากอีกฝ่ายหนึ่งมีเหตุผลที่ไม่โอเค คุณก็จะไม่ยอมรับในเรื่องงานนั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ชาวมังกรค่อนข้างที่จะบ้างานนะครับ หรือบ้ากิจกรรม หรือบ้าในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันจึงทำให้เนี่ยชาวมังกรควรจะรีแลกซ์ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเก็บความเครียดจากการทำงานเข้าบ้านได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ ฉะนั้นชาวมังกรควรจะมีกิจกรรมเสริมความเรียกว่าให้หายจากความเครียด อาจจะเป็นการเล่นเกม หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ลดความกดดันในในจิตใจเนี่ยและทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์ที่มันดีมากขึ้น มีอารมณ์ขันมากขึ้นนะครับ สมอง หลั่งสารอินซูลินมาทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น และรวมถึงคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเกี่ยวเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยระวังให้ดีนั่นเอง ซึ่งการงานของคุณนั้นนะครับชาวมังกรไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ การงานของคุณมักจะมีความราบรื่นสูงทีเดียว แล้วการงานในความปรารถนาของชาวมังกรคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้แนวโน้มหรือเทรนในการทำงานที่มัน ราบรื่นไปต่อได้เนี่ยอยู่กับคุณนานๆนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหรือวิเคราะห์แนวโน้มอะไรในอนาคตเนี่ยก็รู้จริงแล้วก็คาดการณ์เทรนในอนาคตออกอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อคุณจะได้รู้สึกสบายใจนะครับในสิ่งที่คุณทำอยู่และใช้ชีวิตแบบสบายๆชิวๆนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคดาวเด่นของชาวมังกรก็คือเลข ศูนย์ เลข แปด และเลข หนึ่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วงเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ